จับจังหวะการเมืองช่วงนี้นะคะ แน่นอนละค่ะ เราได้นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 เรียบร้อย คุณเศรษฐาทวีสิน รอแต่เพียงโฉมหน้าครม.ที่มาเริ่มทำหน้าที่เริ่มทำงานอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมไปตรวจแถวกันหน่อยค่ะ ว่าที่รัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆคอการเมืองเขาจับจ้องเขาบอกมีการเปรียบเทียบ
ค่ะ อืม
ระหว่างรัฐบาลยุคพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
กับรัฐบาลครม.เศรษฐาหนึ่งหลายคนบอกทำไมโฉมหน้าค่าตามันดูละไม้คล้ายคลึงบางคนบอกเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่
อา
แถมรอบนี้ครม.ชุดใหม่ จะเป็นเหล้าใหม่ที่ขวดใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมไปถอดรหัสกันค่ะ
ค่ะ
ชวนคุยเรื่องนี้เลยครม.นิดหนึ่งรือสมบัติไว้ผลัดกันชม
ค่ะ
ส่งไม้ต่อระหว่างพี่น้องนี่เลย และมีรูปภาพดูสิคะ กี่ครอบครัว สองตระกูลใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือประเด็นแรกเลยก็คือว่า คนเก่ามาอยู่ในรัฐบาลใหม่ถ้านับกันดูเนี่ยนะคะครม.รอบนี้มี36ที่นั่งใช่ไหมคะถ้าไปย้อนดูคนที่เคยมานั่งอยู่ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มาก่อนแล้วจะมานั่งอยู่ในรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลของเศรษฐาหนึ่งเนี่ยนะมีถึง9คนด้วยกันนะคะ
ค่ะ
9คนคุณผู้ชมจาก36คนเนี่ยนะแถมอีก3คนก็มาจากการส่งไม้ต่อกันระหว่างพี่น้องแท้ๆในตระกูลเดียวกันจาก3พรรคการเมืองก็เลยจะมาไล่เรียงให้ฟังนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่จะเป็นสมบัติผลัดกันชมหรือไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นเลยนะคะ มีตระกูลวงสุวรรณใช่ไหมคะ มีฝั่งของชิดชอบ
ค่ะ
และก็มีฝั่งของไทยเสกด้วย เดี๋ยววันนี้พาไปถอดรหัส
ใช่ค่ะ
พาไปตรวจแถวดูกันหน่อยนะคะ เมื่อสักครู่บอกตัวเลขมาแล้วว่ามีกี่คนใช่ไหมคะ
9คน
ชวนคุณผู้ชมไปดูกันชัดๆ คุณผู้ชมคะโผ
ค่ะ
ว่าที่รัฐมนตรี พาไปเปรียบเทียบกันหน่อยนะคะรัฐมนตรีหน้าเก่าในขวดใหม่
ฝั่งนี้
คนเดิมตำแหน่งใหม่ บางคนบอกตำแหน่งใหญ่ขึ้น
อัปเกรดใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกว่าอัปเกรดก็คือใหญ่ขึ้นอ้าวไปดูกันหน่อยนะคะฝั่งของตอนสมัยเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่นะคะจะเห็นหน้าค่าตาครม.ของพลเอกประยุทธ์นะก็จะมีคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนั้นเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์นะคะที่ตอนนั้นเนี่ยมีเสี่ยต่อเฉลิมชัยเป็นรัฐมนตรีว่าการนะคะแล้วก็มีคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรม
ค่ะอัปเกรด อัปเวอร์ชัน ค่ะ เอาแถวแรกก่อนไหมเอาแถวแรกก่อนไหมสลับกันสลับกัน
มี ฮะ ไม่ไล่เลี้ยงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอกอันใหม่ <laughs> หลังจากนั้นนี่คุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมนะคะมีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวค่ะมีคุณสันติพร้อมพัฒน์เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังมีคุณอนุชานาคาสายเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะแล้วก็มีคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นเลขาธิการนายก
อันนี้เป็นฝั่งของครม.ประยุทธ์1คุณผู้ชมคะเปรียบเทียบเห็นแบบชัดๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นครม.เศรษฐา1เนี่ยนะคะ คุณอนุทินจากที่เคยนั่งกระทรวงสาธารณสุข
ใช่ค่ะ
รอบนี้จะมานั่งนะคะรองนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิมตอนนี้เป็นว่าที่รองนายกและรอบนี้กลับมาเนี่ยควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ โอ้
นี่ค่ะ
ใหญ่กว่าเดิม
ส่วนผู้กองธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะตอนสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยค่ะ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยเกษตรแต่รอบนี้ขึ้นมาเป็นว่าการเลยค่ะนั่งเก้าอี้เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างวันนี้เองนะคะทางคุณเศรษฐาทวีสินลงพื้นที่ไปสมุทรสงครามก็ได้เห็นภาพของร้อยเอกธรรมนัสลงพื้นที่ไปควบคู่ดูงานด้วยวันนี้ไปคุยกันดูแลปัญหาเรื่องของประมงด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะที่คุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาค่ะสมัยพลเอกประยุทธ์นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่รอบนี้มาจะนั่งว่าที่รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ
ค่ะ
ส่วนท่านนี้ค่ะคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรอบก่อนนั่งเก้าอี้อุตสาหกรรมค่ะรอบนี้กลับมานั่งคมนาคมนะคะ
โอ
คือ้เจ้าตัวเนี่ยเคยนั่งกระทรวงคมนาคมมาก่อน
ใช่ค่ะ
ในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รอบนี้ครม.เศรษฐาหนึ่งมีชื่อติดโผนั่งคมนาคมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรอบก่อนครม.ประยุทธ์
อืม
นั่งเก้าอี้รัฐมนตรียุติธรรม
ค่ะ
รอบนี้ขยับขึ้นมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการค่ะจากภูมิใจไทยรอบที่แล้วนั่งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะแต่รอบนี้กำลังจะจ่อนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ค่ะ
คุณสันติพร้อมพัฒน์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังรอบนี้ไปดูเรื่องของสาธารณสุขนะคะ
อืม
จะนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขค่ะ
ค่ะ
ขณะที่คุณอนุชานาคาสายคุณผู้ชมนี่ค่ะ สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแต่รอบนี้มานั่งช่วยเกษตรค่ะ
ค่ะ อืม
รัฐมนตรีว่าการช่วยเกษตรนะคะรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะแน่นอนค่ะครม.ประยุทธ์เองนะคะเราเห็นนั่งเป็นเลขาธิการ
ค่ะ
ของพรรคเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะรอบนี้นั่งรองนายกควบคู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วย
อืม
เดิมทีเนี่ยบางคนนั่งเก้าอี้เดียวนะแต่มารอบนี้นั่งควบ2เก้าอี้เลยค่ะเก้าอี้ใหญ่กว่าเดิมด้วย
ค่ะ ได้เป็นรองนายก ใช่บางคนเนี่ยหลายๆคนก็จะเห็นว่าได้อัปเกรดนะตำแหน่งใหญ่ขึ้นนะคะได้ดูกระทรวงใหญ่ขึ้นแต่ก็มีบางคนที่สมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้นั่งว่าการแต่พอรอบนี้ครม.เศรษฐาเนี่ยนะคะลงไปนั่งเป็นช่วยก็มีทั้งคนที่สูงขึ้น
ค่ะ
<laughs> แล้วก็มีทั้งคนที่ drop ลงคุณผู้ชมคะอันนี้เป็น ที่รายชื่อของครม.ที่เราเอามาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นเหล้าเก่าในขวดใบใหม่หรือเปล่า
มีคำถามเหมือนกันนะเลือกตั้งผ่านพ้นไปแล้ว 14 พฤษภาคมยาวมาอยากจะเห็นโฉมหน้าครม.คนใหม่รูปใหม่เดินหน้าทำงานหนักกว่าเดิมพอส่องดูแล้วใช้แว่นขยายส่องดูเอ้าทำไมหน้าตาคล้ายๆเดิม
ค่ะก็ต้องวัดกันที่ผลงานหลังจากนี้พอเข้าไปบริหารกระทรวงต่างๆแล้วอาจจะทำผลงานดีขึ้นก็ได้นะคะทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะนอกจากจะเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่แล้วตำแหน่งรัฐมนตรีตอนนี้ยังถูกถามเยอะเหมือนกันว่าเป็นสมบัติผลัดกันชมระหว่างพี่น้องคนในตระกูลเดียวกันหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
คือหยิบยกมาเนี่ย3ตระกูลด้วยกันคุณผู้ชมคะอย่างพี่น้องคู่แรกค่ะนั่นก็คือบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะที่ตอนนี้ยังเป็นรักษาการรองนายกอยู่แล้วรอบหน้าจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งในครม.เศรษฐา1แล้วถึงแม้บิ๊กป้อมจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งแต่ว่าส่งไม้ต่อทางการเมืองให้กับน้องรักอย่างบิ๊กป๊อตนะคะพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.จะมานั่งเป็นว่าที่รองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นี่แหละค่ะก็เป็นเก้าอี้สำคัญที่หลายฝ่ายก็จับตามองนะคะส่วนภูมิใจไทยแน่นอนนะคะรอบก่อนเราเห็นบทบาทของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะ
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะนี่ค่ะแต่ว่าล่าสุดเองก็ถูกคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วรอบนี้ตามรายงานตามโผครม.ที่ออกมาก็เป็นชื่อท่านนี้เลยค่ะ
ค่ะ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะจะมาเป็นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคือส่งพี่ชายมาแทน
ค่ะ ใช
เนี่ยในการเลือกรอบนี้เนี่ยนะคะ
่ ค่ะ
ของครม.ที่ออกมาส่วนตระกูลไทยเศรษฐ์ค่ะรอบก่อนเราเห็นฝีไม้ลายมือของคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์นะคะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยตอนนี้ก็เป็นรักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แต่รอบนี้พี่ชายกลับมาค่ะ
ค่ะ
ต้องคืนกลับไปให้พี่ชายคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะคะเพราะมีรายชื่อติดโผมาด้วยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ตั้งคำถามแล้วกันว่ามันเป็นสมบัติผลัดกันชมหรือเปล่าคุณผู้ชมก็ลองตัดสินใจกันเอาดูจากรายชื่อที่ได้เห็นทีนี้เมื่อสักครู่นี้เป็นรัฐมนตรีหน้าเก่าๆที่เราเคยเห็นในครม.ของพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
จะพาไปดูรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงที่ไม่เคยนั่งเป็นรัฐมนตรีมาก่อนเลยแต่รอบนี้จะได้มานั่งเป็นรัฐมนตรีแล้วมีใครกันบ้างคุณผู้ชมคะคนแรกเลยค่ะคุณปานปรีพหิทธานุกูลนะคะรอบนี้จะมานั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะคะซึ่งคุณปานปรีเนี่ยเคยเป็นข้าราชการสลคสมัยพลเอกเปรมนะคะแล้วก็เคยเป็นที่ปรึกษานายกสมัยพลเอก ชวลิตยงใจยุทธนะคะบิ๊กจิ๋วแล้วก็ตอนปี 51 เคยเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคแต่รอบนี้นะคะปี 66 ขึ้นมาเป็นรองนายกแล้วก็จะนั่งควบรัฐมนตรีต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันอีกหนึ่งคนที่เป็นครม.ป้ายแดงหน้าใหม่เลยนะคะนั่นก็คือบิ๊กป๊อตค่ะน้องชายของบิ๊กป้อมเป็นว่าที่รองนายกควบรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะท่านก็เคยเป็นผบ.ตร.มาในสมัยนายก3คนด้วยกัน
3 สมัยเลยล่ะคะนายก3 ท่าน
3 สมัยก็คือเป็นช่วงรอยต่อกันพอดีก็คือคุณสมัครสุนทรเวชนะคะคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์แล้วก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือจริงๆเนี่ยเราได้ยินชื่อบิ๊กป๊อตบิ๊กป๊อตมาตลอดสมัยครม.ของพลเอกประยุทธ์นะแต่รอบนี้ตามรายงานก็คือติดโผนั่งรองนายก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ควบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขยับมาดูท่านนี้กันบ้างค่ะคุณสุทินคลังแสงว่ากันว่าก็เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงรอบนี้เหมือนกันนะคือจากอดีตครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
รอบนี้มีโผชื่อไปติดต้องดูแลกองทัพต้องดูแลทหารนะคะดูนามสกุลสิคะหลายคนแซวนามสกุลแกเลยค่ะ
โอ้ ค่ะ คลังแสงเหรอ
คลังแสงก็ต้องดูแลกองทัพดูแลคลังแสงด้วยแต่ที่ต้องจับตามองเพราะว่าเป็นพลเรือนคนแรกที่เข้ามานั่งในเก้าอี้นี้ถือว่าเจอบทบาทที่ท้าทายพอสมควรเลย
อ่า ค่ะ อ่า ก็ไม่ใช่คนแรกนะสมัยคุณยิ่งลักษณ์ก็ควบกลาโหมนะ
เจ้าตัวดิเป็นนายกใช่ไหมคะควบกลาโหมใช่ไหมคะนายกหญิงคนแรกด้วยเจ้าตัวถึงขั้นบอกยอมรับมันท้าทายพอสมควรถึงขั้นเคยพูดว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีพลเรือนขึ้นมาดูแลกระทรวงกลาโหมเหมือนกัน
ใช่ค่ะนายกใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีบทบาทสำคัญทำให้หลายคนยกเป็นฮีโร่ของกองทัพคืออาจจะวาดหวังตัวเองว่าอาจจะได้เห็นมุมนี้เกิดขึ้นเพราะในมุม
ใช่ ค่ะแล้วประเด็นล่าสุดที่โดนตั้งคำถามก็คือว่าอ้าวถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วมาจากพลเรือนสิ่งที่จะทำได้
ค่ะ
หรือเปล่าโดยเฉพาะนโยบายเรื่องของการปฏิรูปกองทัพพลเรือนจะเข้าไปปฏิรูปกองทัพได้หรออันนี้เป็นสิ่งที่ทางพรรคก้าวไกลเขาตั้งคำถามเลยนะคะพอมีชื่อของคุณสุทินคลังแสงเนี่ยขึ้นมาว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ค่ะ ถูกจับตามองอย่างมากแล้วเจ้าตัวนั้นก็ออกมาส่งสัญญาณว่าอาจจะได้เห็นการทำให้กองทัพเนี่ยกลายเป็นกองทัพของประชาชน
ค่ะ
ลดช่องว่างลดระยะห่างระหว่างกองทัพกับประชาชนให้มากยิ่งขึ้น
อ่า ค่ะ
ส่วนท่านนี้ค่ะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะต้องบอกว่าถือเป็นตำรวจคนที่2ในเก้าอี้นี้ละค่ะหลังจากที่ค่ะหลายคนบอกยังไม่ค่อยคุ้นหน้าแต่ดูนามสกุลหลายคนบอกอ๋อคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นว่าที่รัฐมนตรีที่ลงพื้นที่ไปกับคุณเศรษฐาตอนลงพื้นที่ครั้งแรกที่ภูเก็ตพังงาก่อนหน้านี้นะคะหลายคนแซวเลยนี่วันนี้คุณเศรษฐาควงว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวมาด้วยหรือเปล่าโหเจ้าตัวนี่หัวเราะ
อืม ค่ะเขินเลย
เขินๆเลยนะคะถูกถามกลางวงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าถ้ารายชื่อโผล่ออกมาเป็นคุณสุดาวรรณจริงๆจะถือเป็นรัฐมนตรีที่อายุน้อยที่สุดค่ะคุณสุดาวรรณปีนี้ 41 ปีนะคะ
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีอายุน้อยที่สุดในครม.เศรษฐาหนึ่งด้วยถามว่าคุณสุดาวรรณสำคัญยังไง
ค่ะ
เป็นใครมาจากไหนนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นลูกสาวคนโตค่ะ
ค่ะ
เป็นทายาทของกำนันป้อวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลหัวหน้าทีมผู้สมัครสสโคราช
ค่ะ
นครราชสีมารอบที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหกวาดไปหลายเก้าอี้
ใช่คือถ้าถามบทบาททางการเมืองเนี่ยอาจจะไม่คุ้นชื่อของคุณสุดาวรรณแต่ถ้าในมุมของนักธุรกิจในพื้นที่เนี่ยคือคุณสุดาวรรณเป็นผู้จัดการโรงงานแป้งมันของครอบครัวหวังสุภกิจโกศล
เนี่ยค่ะ ค่ะ
แล้วคนในพื้นที่โดยเฉพาะบรรดาเกษตรกรรู้จักคุณสุดาวรรณดีนะคะ
รู้จักเป็นอย่างดีนะคะนี่แหละค่ะโฉมหน้าของว่าที่รัฐมนตรีท่องเที่ยวขยับมาดูต่อนะคะนี่เลยค่ะคุณพึ่งสุภมาศอิสระภักดีนะคะ ตามรายงานบอกว่านั่งเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา
ค่ะ
ก็มาในโผของภูมิใจไทย
ใช่ค่ะ
ก็เป็นนักธุรกิจด้วยอีกมุมหนึ่งก็เป็นนักการเมืองซึ่งอยู่กับภูมิใจไทยมานานพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ปิดท้ายการที่คุณพิมพัทราวิชัยกุลค่ะว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ค่ะ
มาจากรวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้ประเด็นเรื่องของสภาล่มใช่ไหมคะก็ได้เห็นฝีไม้ลายมือในการยกขึ้นในบางจังหวะด้วยเช่นเดียวกันที่สภา
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือโฉมหน้าโฉมตานะคะของว่าที่ครม.เศรษฐาหนึ่งก็มีทั้งคนเก่าจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่จะเข้ามานั่งในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งด้วยเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่เป็นสมบัติผลัดกันชม